ขึ้นแล้ว
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาผู้ชมมาดู ชมสวนกล้วยไม้นะครับที่ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับซึ่งวันนี้ผมจะมา พูดคุยกับเจ้าของสวนนะของกล้วยไม้ครับพี่กรชัยนะครับ แล้วก็ จะพาท่านผู้ชมดูบริเวณของกล้วยไม้ว่าเป็นยังไงหลังจากที่ใช้พีอาร์โนนะครับ ครับสวัสดีครับพี่กรชัยครับสวัสดีครับอันนี้คือเจ้าของสวนนะครับ พี่ครับขอสอบถามนิดนึงนะครับหลังจากที่ ได้ มีผู้แนะนำมาให้ใช้ผลิตภัณฑ์พีอาร์นาโนแล้วใช้แล้วเป็นยังไงกับสวนกล้วยไม้แปลงนี้ฮะ
ก็ ผลผลิตก็ออกดีนะครับต้นก็แข็งแรงช่อก็ยาว
ครับ
ครับ
ขอไปพาไปดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงฮะหลังจากที่เราได้ใช้
มันก็ ดกนะ
ครับ
ดกก็ก้านเกินแรงแข็งแรง
ครับ
ออกไม่เคยขาดต้นครับ
ครับนี่คือความสมบูรณ์ของกล้วยไม้นี่ก็นี่เป็นยอดใหม่ใช่ไหมฮะ
นี่ยอดใหม่อันนี้ออกใหม่ครับ
ครับ รู้สึกเป็นไงประทับใจไหมหลังที่ใช้พีอาร์นาโนตัวนี้ฮะ
ก็ดีนะครับเพราะดีกว่าแร่ธาตุทั้งแปดของในท้องตลาดที่เราเคยใช้นะครับ
ครับ ก็ถือว่าเรามันตัวนี้ก็หนึ่งปลอดภัยด้วยเป็นชีวภาพเนาะ
ครับครับ
ก็ อยากจะฝากบอกท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านหน่อยว่า แนะนำเขาหน่อยว่าคนที่กำลังปลูกกล้วยไม้นะครับหลังจากที่เราใช้ไปแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงอยากแนะนำฝากบอกเขาหน่อยฮะ
อยากจะบอกเกษตรกรที่ยังไม่เคยใช้นะครับให้มาลองใช้
ตัวพีอาร์นาโน
PRNO ว่า เพราะมีคุณภาพดีกว่าในท้องตลาดแน่นอนครับ
อันนี้ปลูกพี่ปลูกไปกี่ไร่ครับเนี่ย
ปลูกไว้3 ไร่ครับ
3 ไร่เก็บได้ทุกวันเลยตอนนี้
ครับ ก็ตอนนี้ก็ตัดเริ่มทุกวันนะครับ
ครับ ครับนี่ก็คือลักษณะการ ความสมบูรณ์ของกล้วยไม้นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะดอกจะสีเข้มนะครับออกมาสวยนะครับก้านก็ ตั้งตรงแล้วออกทุกแขนงใช่ไหมทุกครั้งจะออกเป็นอย่างนี้นะฮะ
อ อกทุกกลับใบเลยครับ
ออกทุกกลับใบนะครับนี่คือความสมบูรณ์ของรากนะครับการออกรากมันเป็นอย่างนี้ฮะเนี่ย ฮะ อ๋อมันพุ่งยอดมาเรื่อยๆพุ่งก็เรียกว่ารากมันจะออกมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ
ความสมบูรณ์ดูยังไงว่ามันสมบูรณ์ฮะลองแนะนำหน่อยฮะ
ปลายรากมันจะ แบบปลายรากมันจะเดินอยู่เรื่อยๆครับเนี่ยปลายรากเนี่ยมันจะ
เดินอยู่เรื่อยๆ
ออกดำออกเขียว เวลาได้รับปุ๋ยรับ อะไรที่เราฉีดไปเนี่ยมันจะพุ่งดีครับใบเบยไม่เป็นไร
ครับ ครับ นี่คือนี่เห็นไหมกำลังพุ่งออกใช่ไหมเนี่ย
ครับครับรากจะแตกออกมาทุกแขนงอะไรเงี้ย
ครับ
ถือว่าต้นไม้สมบูรณ์นะครับ
หลังจากที่ใช้พีอาร์นาโนแล้วประทับใจไหมพี่นะ
ก็ประทับใจดีครับคือประหยัดด้วยฮะ
ครับ ประหยัดด้วยครับ
<laughs> แล้วก็ไม่อันตรายต่อสุขภาพเราด้วย
ครับ
ครับ
ครับนี่ก็คือ เสียงจริงตัวจริงของผู้เป็นเกษตรกรที่ปลูกกล้วยไม้ครับโอเคพี่ขอบคุณมากสำหรับที่ให้ข้อมูลในวันนี้นะครับหวังว่า ก็คงได้ใช้พีอาร์นาโนต่อไปเรื่อยๆเนาะของบริษัทเทอร์ปิโนโกเทคก็ต้องขอขอบคุณพี่สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ